เวลา 18:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นโบราณราชประเพณีที่มีมาแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงประกอบพระราชพิธีในวันเริ่มฤดูเป็นประจำทุกปี ฤดูร้อนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน4ฤดูฝนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน8หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรม1ค่ำเดือน8หลัง ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปีและฤดูหนาวกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน12หลังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้ว เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระมหาสังเพชรน้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทรงรับและส่งที่พระเศียรแล้วพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาและพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการเสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบ จากนั้นทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ส่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในสมัยก่อนพระมหากษัตริย์ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีพระราชทานแก่เจ้านายและขุนนางภายในพระอุโบสถเท่านั้น แต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรัชกาลปัจจุบันได้พระราชทานน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณรอบพระอุโบสถด้วย